สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแอนกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดูรุ่น สี่ ประตูนะคะ เป็นรุ่น XLT นะคะ เกียร์ออโต้จ้า ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ คันนี้ลูกค้าแต่งชุดแต่งเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าสวยขนาดไหนค่ะดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะแต่งชุดเหล็กหล่อมากๆเลยนะคะอ่าสวยมากๆเลยนะคะ ดูดีและหล่อมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็น Ford นะคะ เป็นสีดำตัดแดงนะคะ พร้อมไฟ day ยาวนะคะ ทั้ง สาม จุดเลยนะคะ เรามากดมาต่อกันที่กันชนค่ะ กันชนเป็นของยี่ห้อ Hamer ใส่ค่ะ ใส่ห่วงโอเมก้าทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็อ่ากันแข้งด้านล่างนะคะ เป็นสีแดงนั่นเองนะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็built-in พร้อมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยจ้า สวยมากๆเลยค่ะ มาต่อที่ไฟค่ะ ไฟมัสแตงใส่เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็พร้อมไฟ daylight นะคะ สวยดูดีมากๆเลยนะคะ ในตาไฟเป็นสี red eye ค่ะ สกูปด้านบนเป็นสกูปทรงฟิตนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ สันจมูกนะคะเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ แล้วก็โลโก้ของเขาเป็นรูปหมาค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยค่ะ คันนี้นะคะยก สอง นิ้วเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะเป็นแบบ หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดค่ะ ซีรีส์ยางนะคะกับแม็กนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สองแปดห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะคะ แม็กขอบ สิบแปด สวยมากๆเลยนะคะอ่าแล้วก็อ่าแม็กของเขาเนี่ยเป็นอ่าเขาเรียกอะไร เป็นดำขีบแดงนะคะ เป็นยางของโอตานิด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แก้มข้างเป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าไม่ได้ติดอ่าครอบแก้มเพิ่มนะคะ แล้วก็ครอบเบ้ามือนะคะ แอนใส่เพิ่มให้ แล้วก็กันสาดราวหลังคาใส่เพิ่มให้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลยนะคะ สวยดูดีมากๆเลยนะคะ เข้ากันได้ดีจริงๆนะคะ ลูกค้าสกรีนเป็นชื่อลูกค้าเองด้วย สติกเกอร์มีหลายลายมากๆ มีถึง สามสิบสี่สิบ ลายเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ roll bar ค่ะ roll bar เป็นของ Outlander นะคะ เป็นแบบขายาวค่ะ สามารถใช้งานได้จริง มัดของใช้งานได้ด้วยนะคะ ไฟท้ายค่ะ เป็นแบบรมดำนะคะ มีไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟสเต็ปปีกผีเสื้อนะคะ วิ่งเป็นสามสเต็ปสวยมากๆเลยจ้าข้อฝาท้ายค่ะ เป็น Ford นะคะ เป็นสีแดงนะคะ เว้นโลโก้ไว้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นะคะ ใส่ตัวลากจูงนะคะ แล้วก็ใส่หัวเมก้าทั้งสองข้างเลยให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ จุดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าค่ะ มีไฟสองทางสองป้ายทะเบียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ XLT นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เดินได้ด้วยสีเทานั่นเองนะคะส่วนพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ สามารถใช้งาน Cruise Control ได้นะคะ แล้วก็วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ จอเป็นจอแปดนิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดเลยทีเดียวนะคะ แรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มีปัดน้ำฝนออโต้และไฟออโต้และมีระบบ ROM นะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำของตัวรถด้วยนะคะ คันนี้คือออปชั่นมาเต็มมากๆ และราคาน่าซื้อด้วยนะคะลูกค้าค่ะ สนใจนะคะอยากแต่งแบบนี้นะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านแอนขับรถไปส่งเองด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ